บางครั้ง ความจริงใจที่เรามอบให้กลับถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ ความช่วยเหลือที่เรายื่นมือออกไปกลับถูกเข้าใจผิดว่าเป็นหน้าที่ และเมื่อเราปฏิเสธ ความดีทั้งหมดที่เราเคยทำมาก็ถูกลืมเลือนไปในทันที ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้กำลังถามตัวเองว่าทำไมนะทำไมคนดีอย่างเราถึงถูกเอาเปรียบเสมอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ใจยังไหวอยู่ไหม วันนี้เราจะมาเริ่มต้นการเดินทางเพื่อหาคำตอบของคำถามนี้ ไปพร้อมกับชายคนหนึ่งที่ชื่อเกรียงไกร
ชายวัย สี่สิบห้า ปี ที่ชีวิตทั้งชีวิตถูกหล่อหลอมด้วยความดี ความดีที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ความดีที่ขยันขันแข็ง และความดีที่พร้อมจะยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ ชีวิตในวัยทำงานของเกรียงไกรนั้นเรียบง่าย เขาไม่ได้มีตำแหน่งสูงส่งอะไร ทำงานเป็นพนักงานระดับกลางคนหนึ่ง แต่เป็นพนักงานที่ทุกคนในบริษัทรู้ว่า ถ้าอยากได้งานที่มีคุณภาพ ต้องพึ่งพาเกรียงไกร งานทุกชิ้นที่ผ่านมือเขาไม่เคยมีคำว่าสะเพร่า เขามักจะเป็นคนแรกที่มาถึงออฟฟิศและเป็นคนสุดท้ายที่กลับ เมื่อเพื่อนร่วมงานมีปัญหางานติดขัด เกรียงไกรไม่เคยนิ่งดูดาย เขาพร้อมจะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาเสมอ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ เพื่อนร่วมงานคนไหนขอให้ช่วยงานด่วน เขาก็ไม่เคยปฏิเสธ ความดีเหล่านี้ทำให้เกรียงไกรเป็นที่รักของใครหลายคน และเป็นที่มองข้ามของใครบางคนเช่นกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง งานโปรเจกต์ใหญ่ที่เขาดูแลมากับมือ กลับมีข้อผิดพลาดร้ายแรง แต่เรื่องราวทั้งหมดมันกลับตาลปัตร
แต่ผมมั่นใจครับว่าผมเช็คแล้วทุกจุด ไม่มีทางที่จะผิดพลาดได้เลย ผมไม่สนใจว่าคุณจะมั่นใจหรือไม่มั่นใจ แต่รายงานฉบับนี้มันมีชื่อคุณเป็นคนสุดท้ายที่ตรวจสอบ ตอนนี้ลูกค้าไม่พอใจมาก แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง แต่คุณสมชายเขาเป็นคนมาขอให้ผมช่วยตรวจทานอีกครั้ง แล้วบอกว่าจะแก้ไขให้เสร็จก่อนส่งมอบ ผมก็ไว้ใจเขา ความไว้ใจมันใช้ไม่ได้ในโลกของการทำงาน ถ้ามันไม่ผิดที่คุณ แล้วมันจะผิดที่ใคร ผมไม่ได้อยากจะว่าคุณนะเกรียงไกร แต่ผมต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้ และดูจากเอกสารแล้ว มันก็เป็นคุณ
เกรียงไกรเงียบงัน ในใจเขาเข้าใจดีว่าเพื่อนร่วมงานคนนั้นจงใจโยนความผิดให้เขา และหัวหน้าที่แม้จะรู้ความจริงดีอยู่แก่ใจ ก็เลือกที่จะปัดความรับผิดชอบ และใช้ความซื่อสัตย์ของเขาเป็นบันไดเพื่อปกป้องตัวเองและพรรคพวก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาถูกเอาเปรียบแบบนี้ ครั้งก่อน โปรเจกต์ที่เขาใช้เวลาและแรงกายแรงใจทำมาแทบตาย เมื่อถึงเวลาที่ต้องนำเสนอต่อผู้บริหาร หัวหน้าก็เพียงแต่เอาผลงานของเขาไปนำเสนอ แล้วบอกว่านั่นคือผลงานของทีม โดยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาเลยแม้แต่คำเดียว เมื่อมีคนมาชมเชยว่าผลงานดี หัวหน้าก็รับคำชมนั้นแต่เพียงผู้เดียว และเมื่อเกรียงไกรเดินเข้าไปคุย เกรียงไกร เรื่องแค่นี้เอง อย่าไปถือสาเลยนะ ทุกคนก็รู้ว่าคุณเป็นคนทำ ผมก็แค่เป็นตัวแทนของทีมเท่านั้นเอง น้ำเสียงเหมือนจะปลอบใจ แต่กลับกรีดลึกในใจของเกรียงไกร มันเหมือนมีก้อนหินหนักๆทับอยู่บนอก ความดี ความทุ่มเททั้งหมดที่เขาทำไป ไม่มีความหมายอะไรเลยหรือ ในโลกของการทำงาน เกรียงไกรคือคนที่ไม่มีใครอยากปฏิเสธ เพราะเมื่อมีปัญหา เขาก็คือคนที่ทุกคนจะนึกถึง แต่เมื่อมีความสำเร็จ ชื่อของเขากลับถูกลืมเลือนไปอย่างง่ายดาย
โอ้ยพี่ไกรนี่ เงินแค่นี้เองจะอะไรนักหนา นี่มันญาติพี่น้องนะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล ทำไมต้องทวงกันขนาดนี้
คำพูดที่ราวกับมีดกรีดลงบนหัวใจของเขา เขาเชื่อเหลือด้วยความเต็มใจ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นคนผิดไปเสียเอง เกรียงไกรเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ในตอนแรกเขาเชื่อว่าความดีจะนำมาซึ่งความสุข แต่ความจริงที่เขาเจอกลับมีแต่ความเจ็บปวด ความดีที่ทำกลับไม่เคยได้กลับคืนมา ความช่วยเหลือที่ให้กลับถูกมองเป็นความอ่อนแอ ความซื่อสัตย์ที่ยึดมั่นกลับถูกใช้เป็นบันไดให้คนอื่นปีนป่าย ในคืนที่ฝนตก เกรียงไกรนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองดูหยาดน้ำฝนที่ไหลรินลงมาตามกระจก ความเศร้าในใจไหลรวมกับความเจ็บปวดที่สะสมมานาน น้ำตาของชายวัย สี่สิบห้า ปีไหลรินอาบแก้ม เขาถามตัวเองซ้ำไปซ้ำมา แสงแดดยามเช้า สาดส่องลงมาต้องกับพื้นหญ้าเขียวชอุ่ม เกรียงไกรก้าวเดินไปบนทางเดินดินลูกรัง ภายในวัดอย่างเงียบงัน ในใจของชายวัย สี่สิบห้า ปี ที่เต็มไปด้วยคำถามและความสับสน แต่เมื่อมองเห็นแววตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตาของพระอาจารย์มหาสุขสันต์ ความรู้สึกเหล่านั้นก็ค่อยๆ คลายลงทีละน้อย เมื่อมาถึงลานโล่งใต้ร่มไม้ใหญ่ พระอาจารย์ก็หยุดลง พร้อมผายมือเชื้อเชิญให้เขานั่งลง
โยมเกรียงไกร ดูเหมือนในใจของโยมจะเต็มไปด้วยคำถามที่ตามหาคำตอบมานาน ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆเล่าให้ฟังได้เลย
เกรียงไกรทรุดตัวลงนั่งพับเพียบ น้อมตัวลงอย่างสำรวม คำพูดที่เก็บงำมานานหลายปี ค่อยๆหลั่งไหลออกมาจากใจที่บอบช้ำ เรื่องราวในที่ทำงานที่เขาถูกโยนความผิดและถูกเอาเครดิต เรื่องราวในครอบครัวที่เขาให้ความช่วยเหลืออย่างจริงใจ แต่กลับถูกมองข้ามและถูกเอาเปรียบ ทุกถ้อยคำที่เอ่ยออกมาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความไม่เข้าใจในโลกใบนี้ เขาเล่าอย่างไม่หยุดพัก ราวกับน้ำที่ไหลบ่ามาจากเขื่อนที่พังทลายลงในที่สุด
กราบนมัสการครับหลวงพ่อ ผมไม่เคยคิดร้ายกับใครเลย ผมทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์ ผมให้ความช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มใจ แต่ทำไม ยิ่งผมเป็นคนดี ยิ่งผมทำเพื่อคนอื่นมากเท่าไหร่ ชีวิตผมกลับมีแต่ความเจ็บปวด ทำไมโลกนี้ถึงใจร้ายกับผมจัง
เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถามคำถามที่ดังก้องอยู่ในใจมาตลอด พร้อมกับน้ำตาที่เริ่มรินไหลออกมา
หลวงพ่อครับ ทำไมคนดีถึงถูกเอาเปรียบอยู่เสมอ ความดีกลับทำให้เราลำบาก มันไม่คุ้มเลยใช่ไหมครับ
พระอาจารย์มหาสุขสันต์รับฟังทุกถ้อยคำอย่างตั้งใจ แววตาของท่านไม่ได้แสดงความสงสารหรือตัดสิน มีเพียงแต่ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ท่านยิ้มบางๆ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งและเปี่ยมด้วยปัญญา
โยมเกรียงไกร ลองคิดดูนะ คนดีก็เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา
เกรียงไกรเงยหน้าขึ้นมองพระอาจารย์ด้วยความสงสัย
เมื่อแดดร้อน ผู้คนต่างพากันมาพักหลบความร้อนใต้ต้นไม้นี้ บางคนเข้ามาพักเพื่อคลายความเหนื่อย บางคนแค่เดินผ่าน บางคนอาจจะเข้ามาเพื่อเก็บผลของมัน บางครั้งคนที่มาหลบแดดก็อาจจะไม่รู้คุณค่าของต้นไม้ที่ให้ร่มเงาแก่เขา พวกเขาอาจจะไม่ได้ขอบคุณ หรืออาจจะทำกิ่งไม้บางกิ่งหักโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่ว่าอย่างไร ต้นไม้ต้นนั้นก็ยังคงให้ร่มเงาอยู่เสมอ มันไม่ได้ให้ร่มเงาเพราะหวังสิ่งตอบแทน แต่เพราะมันมีคุณสมบัติที่จะให้ เพราะมันคือต้นไม้ใหญ่ ความดีของโยมก็เช่นกัน มันไม่ได้ทำให้โยมต้องแพ้ แต่มันทำให้โยมมีคุณค่า มีคุณค่าที่พร้อมจะให้ แม้ใครจะเอาเปรียบ แต่บุญและความสงบในใจของโยมก็ยังคงอยู่ มันเป็นของโยมจริงๆ ไม่มีใครจะมาเอาไปจากโยมได้
คำพูดของพระอาจารย์เหมือนสายน้ำที่ค่อยๆชะล้างความขุ่นมัวในใจของเกรียงไกร เขาเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ความดีไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ที่ได้รับ แต่อยู่ที่การกระทำและคุณค่าภายใน แต่ถึงอย่างนั้นในใจของเขาก็ยังคงมีความกังวลอยู่
แต่ถ้าเรายังต้องเจอกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าอยู่ตลอด เราจะยังต้องทำความดีต่อไปอย่างนั้นหรือครับ มันเหมือนกับเราต้องเอาความสุขของตัวเองไปแลกกับความสุขของคนอื่น แล้วเมื่อไหร่ที่เราจะมีความสุขกับตัวเองได้บ้าง เกรียงไกรยังคงตั้งคำถาม คำถามที่สะท้อนถึงบาดแผลที่ฝังลึกและไม่สามารถคลี่คลายลงได้ง่ายๆ เขายังคงรอฟังคำตอบจากพระอาจารย์ด้วยใจที่หวังว่าเขาจะค้นพบทางออกที่แท้จริงให้กับชีวิต
การทำดีแล้วเจ็บปวด เป็นเรื่องที่เขาไม่เคยเข้าใจ และเขาต้องการใครสักคนที่จะช่วยไขปมในใจนี้ให้กระจ่าง เกรียงไกรนั่งเงียบ เฝ้ารอคำตอบจากพระอาจารย์ด้วยหัวใจที่เต้นรัว คำถามที่ว่า เราจะยังต้องทำความดีต่อไปอย่างนั้นหรือ สะท้อนถึงบาดแผลที่ฝังลึก แต่คำตอบของพระอาจารย์มหาสุขสันต์ในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การปลอบประโลม แต่มันคือการมอบเข็มทิศให้กับชีวิตที่สับสนของเขา
การทำความดีไม่ได้หมายความว่าต้องยอมให้ใครเอาเปรียบเสมอไปนะโยม
เกรียงไกรเงยหน้าขึ้นมองพระอาจารย์ด้วยความประหลาดใจ เขาคิดมาตลอดว่าการเป็นคนดีคือการยอมเสียสละให้ผู้อื่นอย่างไม่มีขีดจำกัด แต่คำพูดของพระอาจารย์ทำให้มุมมองของเขาสั่นคลอน
เราสามารถทำดีได้ แต่เราก็ต้องรู้จักตั้งขอบเขตให้กับตัวเอง ขอบเขตที่จะปกป้องใจของเราไม่ให้ต้องเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ มันให้ร่มเงาได้ แต่หากมีใครคิดจะมาโค่นมัน มันก็ต้องปกป้องตัวเอง การตั้งขอบเขตคือการปกป้องคุณค่าของตัวเอง คือการไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายเราซ้ำๆ การปฏิเสธในบางครั้งไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือความเมตตาต่อตัวเอง
คำพูดนี้เหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในความมืดมิดในใจของเกรียงไกร เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่ผิดมาตลอดคือ เขาไม่ได้ดูแลใจตัวเอง เขาปล่อยให้ความดีของตัวเองกลายเป็นช่องโหว่ให้คนอื่นเข้ามาหาประโยชน์
การทำดีไม่ใช่เพื่อหวังผลตอบแทน แต่เพื่อรักษาคุณค่าในใจเราเอง และจำไว้นะโยม คนอาจมองไม่เห็น แต่กฎแห่งกรรมไม่เคยลืม ความดีทุกเม็ดไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหน ย่อมมีค่าของมัน มันอาจจะไม่กลับมาในรูปแบบที่โยมคาดหวัง แต่มันจะกลับมาในรูปของความสงบในใจ ความสุขที่แท้จริง และพลังที่จะก้าวเดินต่อไป
เกรียงไกรก้มกราบพระอาจารย์อย่างซาบซึ้ง น้ำตาที่เคยเป็นน้ำตาแห่งความเจ็บปวด วันนี้กลับกลายเป็นน้ำตาแห่งความเข้าใจและโล่งใจ เขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแพ้อีกต่อไปแล้ว เขารู้สึกว่าตัวเองได้กลับมาเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง เกรียงไกรเดินทางกลับออกมาจากวัดด้วยหัวใจที่เบิกบานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขายังคงเป็นคนเดิม คนที่พร้อมจะทำความดี แต่ไม่ใช่เกรียงไกรคนเดิมที่ยอมให้ใครเอาเปรียบอีกต่อไป เช้าวันต่อมาเมื่อเกรียงไกรมาถึงที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานคนเดิมเดินเข้ามาขอให้เขาช่วยงาน
เกรียงไกร ช่วยเช็คงานโปรเจกต์นี้ให้หน่อยสิ พอดีฉันต้องรีบส่ง ไม่ได้จริงๆ
ขอโทษนะ ช่วงนี้ฉันงานยุ่งจริง ๆ คงช่วยไม่ได้ ลองปรึกษาคนอื่นดูนะ สีหน้าของเพื่อนร่วมงานดูประหลาดใจ มันเป็นครั้งแรกที่เขาถูกปฏิเสธ เกรียงไกรไม่ได้รู้สึกผิด เขาเพียงแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับตัวเอง เมื่อหัวหน้าให้เขาทำงานที่ไม่ใช่หน้าที่ และบอกว่าเขาจะให้เครดิต
เกรียงไกร งานนี้ช่วยจัดการให้หน่อยนะ คราวนี้ท่านรับรองเลย ยังไงเครดิตก็ต้องเป็นของนาย
ขอโทษครับหัวหน้า งานนี้ไม่ใช่หน้าที่ของผม และผมก็มีงานที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว ถ้าหัวหน้าอยากให้ผมทำ ผมขอทำเป็นลายลักษณ์อักษร เป็นหนังสือคำสั่งจากหัวหน้า เพื่อความชัดเจนด้วยครับ
หัวหน้าดูหน้าตึงขึ้นทันที แต่สุดท้ายก็ยอมล่าถอยไป เกรียงไกรไม่ได้ต้องการที่จะทะเลาะ แต่เขาได้แสดงออกถึงขอบเขตที่เขาจะไม่ยอมให้ใครก้าวล้ำอีกต่อไป เขาตัดสินใจจะใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่เพื่อทำให้คนอื่นพอใจ เขาจะไม่ปล่อยให้ความดีของเขาถูกเอาไปใช้เป็นเครื่องมืออีกต่อไป เขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายจิตใจของเขาได้ง่าย ๆ อีกแล้ว ส่วนเรื่องของญาติ เขาโทรไปคุยกับญาติคนเดิมที่ยืมเงินแล้วไม่ยอมคืน ฉันอยากจะคุยเรื่องที่เธอติดเงินฉันหน่อย ฉันเข้าใจว่าเธอมีปัญหา แต่ฉันก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบ ตอนนี้ฉันคงให้เธอยืมเงินอีกไม่ได้แล้ว และฉันอยากให้เรามาคุยกันว่าเธอจะคืนเงินฉันได้เมื่อไหร่ เพราะถึงยังไงฉันก็ยังเป็นญาติกับเธอ ฉันอยากให้เราคุยกันให้เคลียร์ คำพูดของเขาไม่ใช่การทวงถามด้วยความโกรธ แต่มันคือการยืนยันในสิทธิของตัวเอง มันคือการตั้งขอบเขตอย่างชัดเจน เกรียงไกรในวันนี้ไม่ได้เป็นคนอ่อนแออีกต่อไป เขายังคงเป็นคนดี คนเดิม แต่เป็นคนดีที่มีความเข้มแข็ง คนดีที่รู้จักรักตัวเองและปกป้องตัวเอง เขาตระหนักได้ว่า ความดีที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการยอมให้ผู้อื่นทำร้าย แต่คือการทำสิ่งที่ถูกต้องทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น สุดท้ายแล้ว การเป็นคนดีอาจทำให้เราเหนื่อย อาจทำให้เราต้องเจ็บปวด แต่การเลิกทำดีจะทำให้เราสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปทีละน้อย ความดีจึงไม่ใช่แค่การให้ แต่คือการยืนหยัดในคุณค่าของตัวเอง และเมื่อใจเราแข็งแกร่ง ไม่มีใครจะทำร้ายเราได้อีกต่อไป ขอให้เรื่องราวของเกรียงไกรเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความดีที่ตัวเองมี และมีความเข้มแข็งที่จะปกป้องหัวใจของตัวเอง สำหรับวันนี้พอดแคสต์ใจยังไหวอยู่ไหม ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ